นี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงที่สนุกกับสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นหิมะฤดูร้อน ก่อนพบว่าเป็นการทดลองนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปในวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1945 บาบาร่า เคนต์ เด็กหญิงวัย 13 ปีกับเพื่อนๆของเธอได้ออกไปทำกิจกรรมในค่ายเต้นรำบริเวณเมืองรูอิโดโซ รัฐนิวเม็กซิโก พวกเธอใช้เวลาทั้งวันไปกับการฝึกบัลเล่ต์และเต้นแท็ป โดยไม่รู้ว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังเตรียมการสำหรับภารกิจ Trinity ซึ่งเป็นการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกที่อยู่ห่างจากพวกเธอไปเพียง 65 กิโลเมตรเท่านั้น เช้าวันนั้นเด็กหญิงในค่ายต้องสะดุ้งตื่นเพราะแสงสว่างวาบและเสียงดังสนั่น พวกเธอเดินออกไปนอกอาคารด้วยความสับสนเพื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็พบกับแสงสว่างราวกับพระอาทิตย์ดวงที่สอง หลังจากนั้นในช่วงบ่าย เกล็ดคล้ายหิมะสีขาวละเอียดก็เริ่มร่วงหล่นจากท้องฟ้า บาบาร่าและเพื่อนๆของเธอคิดว่าเป็นหิมะ จึงนำมาเล่นกัน หรือแม้แต่นำไปถูกับใบหน้า บางคนก็ลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบบริเวณใกล้เคียงในขณะที่อนุภาคต่างๆ ตกลงมาอยู่รอบตัวพวกเธอ จริงๆ แล้วสิ่งที่เด็กสาวเหล่านี้คิดว่าเป็นหิมะ แท้จริงก็คือฝุ่นกัมมันตรังสีที่เกิดจากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองครับ ตลอดหลายปีต่อมา เด็กผู้หญิงที่ไปค่ายในครั้งนั้นต้องประสบกับปัญหาทางสุขภาพร้ายแรง ในขณะที่บาบาร่าในวัย 30 ปีได้ออกมาเปิดเผยว่า เธอกลายเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนที่รอดชีวิตจนมาถึงตอนนี้ เนื่องจากเพื่อนๆของเธอป่วยเป็นโรคมะเร็งหลายชนิด และมะเร็งเหล่านี้เกิดจากการสัมผัสฝุ่นกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ภารกิจ Trinity ถูกปิดเป็นความลับสุดยอด โดยไม่มีประชาชนทราบมาก่อน มีชาวบ้านบางคนที่อยู่ไกลถึง 450 กิโลเมตรในรัฐเท็กซัส สามารถเห็นแสงสว่างจากการทดสอบครั้งนี้ และมีผู้คนและสัตว์เลี้ยงในฟาร์มจำนวนไม่น้อยที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจ Trinity ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในอีกไม่นานหลังจากเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาในอีก 3 สัปดาห์ต่อมา